สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุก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 ให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตาสุดหันษา ด้วยกันนะเธอนะสุดหันษา อยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข 24 ชั่วโมง
ตอนเสียหนุ่ม
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะไอซี่
ฮะใช่
จึงเย้ย โธ่ฝันไปเลยเนี่ย ลุยเลยนายโทน
น่าอิจฉาจังเลยอะที่พี่ไฟเดือนมหาลัยมาขอเธอเป็นแฟนเขาทั้งหล่อทั้งรวยเลยนะรัดอืมได้น้อยหน่อยเมเปิ้ล
เออ เออ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ
ขอบคุณค่ะ
เย็นนี้เราไปเดทกันนะครับ
เอาสิคะชมพู่มีที่เด็ดๆแนะนำด้วยนะ
ท่านได้อยู่ใกล้โรงแรมสุขีรับผู้โดยสารตรงป้ายรถเมล์ข้างๆด้วยครับ
รับทราบกำลังผ่านพอดีครับ อือหือไอ้โทนเห็นหน้าซื่อๆดันไวไฟซะนี่ <laughs> ไงเราจุอุ้ยร้อนเลยนะเนี่ยหนุ่มฮอตก็อย่างนี้ <laughs> ได้บุ๊กมาใหม่เลยครับลุงเอาซะผมไม่เก็ตเลยอะไม่ต้องมาตีเนียนเลยลุงเห็นนะเมื่อวานควงสาวไปสุขีใช่ย่อยนะเราเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับลุงแล้วสุขีไหมล่ะ โอ้ยมันแน่อยู่แล้วครับสวรรค์เลยล่ะ <laughs> เออแล้ว แกได้ป้องกันหรือเปล่าให้ลุงถามแบบนี้ดูถูกกันนะครับระดับผมไม่ต้องใช้แอร์แบ็กหรอกดริปอย่างเดียวพอ หา เออนี่เธอแย่แล้วล่ะ
อืมอะไรล่ะ
จำได้ไหมที่ฉันเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเห็นโทนมันออกจากโรงแรมกับสาว sideline นะ โทนมันไม่ได้ใช้ถุงยาง
โทนไม่ใช้ถุงยางตาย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 แบบนี้ตายแน่ๆเลย
โทนมันจะเป็นเอดส์หรือเปล่าเนี่ยผู้หญิงมั่วซะขนาดนั้นน่ะ
เอสงั้นเหรอสนุกละสิงานนี้ <laughs> นี่นี่นี่ทุกคนมีเรื่องจะบอก
ว่าไง
นี่นะนี่
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยน่ากลัวไม่น่าประมาทนะเนี่ย
ใช่ใช่ เอ๊ะ ทำไมวันนี้บรรยากาศมันแปลกๆ
ขอกะเพราหมูกรอบครับป้าละไม
เออหมูกรอบไม่มีนะโทน
งั้นเอาหมูสับก็ได้ครับ
หมูสับมันก็หมด
เฮ้ยงั้นกุ้งล่ะมีไหมครับป้า
หมดจ้ะหมด
โอ้โห ขายดีขนาดนั้นเลยเหรอป้ารวยแน่เลยงั้นผมคงต้องไปกินร้านอื่นแล้วสิ
เออเออจ้า
เกือบไปแล้วนะป้า
เออเออ นิมนต์เจ้าค่ะพระจิตติ
มีเรื่องอะไรกันเหรอโยมละไมทำไมดูวุ่นวายชอบกล
เออคืออย่างนี้เจ้าค่ะเจ้าโทนน่ะมันเป็นเอดส์นะคะเป็นเอดส์ ป้าเลยไม่อยากให้มันมาจับจานชามเดี๋ยวจะแพร่เชื้อไปกันใหญ่
โยมละไมแน่ใจแล้วเหรอ
มีคนเขาเห็นมากับตาเลยนะเจ้าค่ะ
อย่าด่วนตัดสินใจกับภาพที่เห็นนะโยม
แต่โทนน่ะมันยอมรับว่าไม่ได้ป้องกันนะเจ้าค่ะ
อย่าด่วนเชื่อในสิ่งที่ได้ยินเลยโยม
แต่พระจิตติเจ้าค่ะ
ถึงเรื่องที่โยมละไมบอกจะเป็นจริงก็ตามแต่สิ่งที่โยมกับชาวบ้านกระทำอยู่นั้นถูกต้องแล้วแน่เหรอ
เออเออ
ลองไตร่ตรองดูให้ดีเจริญพรนะโยม
ที่ทุกคนทำตัวแปลกกับโทนเพราะกลัวว่าจะติดเชื้อเอดส์จากโทนเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ
แต่ว่าโรคเอดส์ไม่ได้ติดกันง่ายๆนะครับ
อย่ามาปกป้องพี่โทนเลยนะ
โรคเอดส์มันไม่ได้ติดง่ายๆจริงๆเพราะโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ติดต่อกันได้สามทางใหญ่ๆคือทางเพศสัมพันธ์ทางเลือดแล้วก็จากแม่สู่ทารกในครรภ์
เชื้อ เอช ไอ วี จะเข้าไปทำลายเม็ดเลือดขาวทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเสื่อมหรือบกพร่องไม่สามารถต่อต้านเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายได้
ผลก็คือจะทำให้ป่วยเป็นโรคต่างๆได้ง่ายถ้าเป็นเลือดถูกทำลายมาก
อย่างนี้ก็ยิ่งน่ากลัวนะสิเป็นเอดส์ก็แย่แล้วนี่ยังมีสิทธิ์เป็นโรคอื่นๆได้อีกนะเนี่ยคือต้องอยู่ร่วมกับพาหะนำโรคแล้วก็ชุมชนคงไม่สุขสันต์สมชื่อแล้วละมั้ง
อืมใช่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 
ใช่
อืมอืมอืม
ไม่จริงนะครับถึงโทนจะเป็นเอดส์จริงการพูดคุยหรือสัมผัสภายนอกกันไม่ทำให้ติดเอดส์หรอกครับส่วนโรคแทรกซ้อนอื่นๆถ้าเราป้องกันให้ดีก็จะไม่เป็นไรแน่ครับ
ผู้ติดเชื้อน่ะยังใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้ตามปกติไม่ว่าจะกินอาหารร่วมกันใช้ห้องน้ำเดียวกันว่ายน้ำในสระเดียวกันใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกันเรียนหรือทำงานอยู่ด้วยกันก็ไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี จากกันทั้งนั้นล่ะค่ะ
บุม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 
ใช่เลยบูมบูมเรายังไม่รู้เลยว่าโทนน่ะเป็นเอดส์จริงไหม
แต่โทนน่ะมันไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยนะ
ถ้างั้นพี่โทนต้องเป็นเอดส์แน่
จริงอยู่ที่การใส่ถุงยางอนามัยสามารถป้องกันโรคเอดส์ได้แต่ทางที่ดีควรไปตรวจกับแพทย์เพื่อความชัวร์ดีกว่าครับ เฮ้อสงสัยพรุ่งนี้นะป้าต้องเลี้ยงข้าวโทนมันสักสามจานไถ่โทษที่วันนี้ทำตัวอย่างนั้นไป
โอ้ยโถ่เว้ย
อืม ว่าไงครับ เอ๊ะเอ๊ะมาหาพี่ทำไมล่ะฮะ
จะมาพาพี่ไปตรวจเลือดไงล่ะคะ จะได้รู้ว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเปล่า
อืมอืม เอช ไอ วี เหรอเฮ้ยทำไมพี่ต้องไปตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ล่ะฮะ
ก็พี่ไม่ได้ป้องกันตอนมีเพศสัมพันธ์นี่ครับ
ฮะจะบ้าเหรอพี่นะยังเออไม่เคยเลยนะ
อ้าว แล้วที่ชาวบ้านเขาพูดกันว่า พี่เข้าโรงแรมกับสาว sideline ล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอ
<laughs> นี่ไงที่เด็ดๆที่ชมพู่บอกโทนไงล่ะ
เออเออเออโรงแรมเหรอ
เห็นเป็นโรงเรียนหรือไงจ๊ะ เข้าไปกันเถอะ
จะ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 ดีเหรอ
ดีสิ
อืมไหนบอกว่าชอบไอซี่ไง <laughs> ทำไมทำอย่างนี้ล่ะโทน
เย้ยคือคือเออผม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 ไม่ไม่ดีกว่าครับ
อืม
เจอยุ้ยโธ่มาอึอะไรตรงนี้เนี่ยเจ้าหมาบ้า
โทนเนี่ยตลกจังไปไปล้างเท้าข้างในเหอะเหม็นแย่แล้วล่ะ
แต่ผมไม่
นี่เหยียบอึอย่างเงี้ยยังจะมาอิดออดอะไรอีกชมพู่ไม่ทำอะไรโทนหรอกจ้า
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ผมขอโทษลุงพรด้วยนะครับที่โม้ไปอย่างนั้นน่ะอ้าวแล้วทำไมต้องโม้ให้ลุงฟังด้วยล่ะก็ก็เพราะ
พี่ไอซี่
สวัสดีครับพี่ไอซี่
หวัดดีจ้า อันนี้โทนไอซี่ให้โทษทีนะเลยวันวาเลนไทน์ไปวันหนึ่งพอดีอันที่จะซื้อมันหมดนะ
ขอบคุณนะไอซี่ เออไอซี่แล้วเมื่อไหร่จะพาแฟนมาแนะนำเหรอ
แฟนเหรอ
ก็คนที่หล่อๆรวยๆที่ให้ช็อกโกแลตไอซี่ไง
อ๋อคนนั้นแฟนเพื่อนนะไม่ใช่แฟนไอซี่หรอกถ้าเพื่อนไอซี่รู้ว่าโทนคิดอย่างนี้นะโกรธตายเลย
โอ้โอ้ อย่างนี้นี่เอง
อ่ะนี่มีจังพี่ให้
ขอบคุณค่ะพี่ไอซี่
พี่ไอซี่ช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะพี่มีอีกหรือเปล่าอ่ะ
ในตู้เย็นที่บ้านไงพี่ซื้อมาเยอะแยะเลย
ช็อกโกแลตเปลี่ยนจากหวานเป็นขมทันตาเลย
ยังไม่ทันสนุกเลยแผนก็ล่มซะแล้ว
นะครับเจ้านาย ฮะคราวนี้ชะล่าใจไปหน่อย แต่ว่าคราวหน้าเจอดีแน่มนุษย์โลกทั้งหลาย
พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้ณตังกัมมังกตังสาธุยัง กัตวาอนุตัปปติ ทำกรรมใดแล้วร้อนใจภายหลัง กรรมที่ทำแล้วนั้นไม่ดี เพราะฉะนั้นก่อนทำสิ่งใดก็คิดให้ดีๆนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะไม่ต้องตามอ่ะไม่ต้องกลัว สุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ดูแลร่างกายแค่ดูแลจิตใจแค่เนี้ยสุขจะออกมาเองอ่ะไม่ต้องตามอ่ะไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ทำใจให้ดีดูแลร่างกายให้ดีแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกายแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกาย